ເຂົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເຂົ້າໄດ້ກ່ອນ.
ຫາກໍເກີດມາຫາກໍເຄີຍເຫັນອັນນີ້ເນາະ.
ໝາກໄຖໝາກດຽວນີ້ຫວາ?
ໄຖໝາກດຽວ.
ມັນຈັ່ງເຂົ້າດີ ດິນແກ່ນກໍບໍ່ຢາກ.
ເຮັດເອົາ ເຮັດເອົາ
ເຮັດເອົາເນາະ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຫາກໍໄດ້ສາມໄຮ່ເນາະ. ພໍໂຕ ບໍ່ເມື່ອຍເລີຍນະ.
ບໍ່ເມື່ອຍເດ້ຫວາ?
ໄຮ່ນາໄຖຍາກເນາະ.
ອ້າຍ ອັນນັ້ນ อากอยຈົນມືໂພງໃສ່ມືເພິ່ນນະ.
ມືໂພງອັນດຽວນີ້
ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ມັນກຳລັງໂພງ
ມັນໄຖຍາກ.
ສະບາຍດີ pherng akoy. 20,000. ໄປບ້ານຕັງຫຼາງ ໄປເມືອງຊະນະສົມບູນ.
ບ້ານຫຍັງເກາະ?
ບ້ານຕັງຫຼາງ.
ຢູ່ໃສເນາະ?
ແຄມເຊເດ້. ບ້ານຕັງຫຼາງ ຢູ່ເມືອງຊະນະສົມບູນ. ເຂົ້າທາງໃດວະ? ໃກ້ຊິຮອດໜ້າດ່ານ ແຖວໜ້າໃນແຫຼະ. ມີແຕ່ຫຍັງ? ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າທາງໃກ້ຫຼືທາງໄກ ບໍ່ວ່າທາງເໜືອຫຼືທາງໃຕ້ເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິເດີນທາງໄປບ້ານຕັງຫຼາງແຫຼະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໄຖນາຊ່ອຍນ້ອງສຸກເນາະ ມີແຕ່ວ່າໄປກິນຊື່ໆເນາະ ຍັງບໍ່ມີໂມເມັນວ່າໄປໄຖນາ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປໄຖນາຊ່ອຍເພິ່ນເນາະ. ເຮົາເດີນທາງມາຕອນນີ້ກໍປະມານ 30 กิโลแล้วฮอดแล้วบ่วะ20 กิโลนี่แหละนะเฮามาก็บ่แม่นเครื่องฝากหยังได้นี่ได้ เครื่องน้องชุกให้บอกให้ไปแวะเอาที่ FC เพิ่นฝากมาแต่ไทยเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาก็ประมาณ20 กิโลแหละว่า เฮานั่งซะเมื่อยก็ได้หมวกก็บ่ได้ใส่เพราะว่าหมวกหมู่ยืมไป หมู่มาบ่ได้ติดโควิด อยู่ เขากักโตแหละ เขาบ่ให้ไปหากัน แล้วมื้อนี้เฮาก็สิไปไถนาซอยน้องเพราะว่ามีแต่ไปกินเนาะบ่เห็นว่าไปไถซอยจักเทื่อมื้อนี้เฮาสิไปไถนาหั้นแหละ ไปเบิ่งการสเต็ปไถนาเฮาไถก็เป็นเนาะเพราะว่าเฮาก็เคยเห็นนาเนาะตอนแต่ยังน้อยๆแต่ดนๆเลยนะ ตั้งแต่อยู่นำพ่อแม่เนาะไปทุกคน เฮาสิพาทุกคนไปแดดแห้งอีหลีนี่โคตรแดดเลยนี่ เฮาอยู่นี่แหละแถวค่ายทหารนี่นะ อยู่บ้านนั่นนี่ไกลแล้วแหละ ฮ้อนนั่นนี่ อีหยังวะ บ้านนี่นะ บ้านลวงๆนี่แหละประมาณนี้ไปทุกคนเฮาก็บ่จักดอก เฮาเดินทางโอ้แดดแห้งอีหลีนี่เนาะเครื่องน้อง มาคนเดียวมื้อนี้เนาะคำซีกับคำแซงไปบ้านน้องรัดคือว่าแหละไป ไฮ ไปไถนา
ได้
มาแต่บ้าน ไปไถนาซอยบักชุกก่อน
โอ้
เมื่อยนอนอยู่เลย
นี่คืออะไรของฝาก
เครื่องมันนั่นเลย
เครื่องมาชุก
<laughs> ทำคิงเห็นอากอยว่าดูคิง
ส่งก็มาใส่มาเลย
ว่าดูคิง
ใส่ส่งกัน
อากอยสิ
สบายดีกันที่น่ะ สบายดีกัน ไม่
ไปไถนา
ไทยหน้าบ่พวกนั้นไปใช่พวกนั้น
พวกใดไปบ้านนี่ยัง บ้าน เมืองยังเกาะเมืองอัน ผู้อันถึงตำรวจตะพัวหั่นนะ
โอ้
เมืองยังเกาะ
จัก <laughs> เริ่มนะ
ยังดอน
นอนตลาด
ตลาดเอ
บ้านมันบ้านนอนตลาด
อบ้านดอนตลาดนั่นแหละ เมืองจำปาแข้งจำปาสักเมืองจำปาสักกันแล้วเนาะ
ผู้ได้กินข้าวก่อนจะเมื่อ
มานี่เลย
กำลังกิน
แดดแห้งลีตอนนี้เราเดินทางมาหอดบ้านต่างล่างแล้วเนาะเดินทางหอดแต่ว่านี่แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมันค่ำก่อน นี่แหละเรามาหอดแล้วเราสิถ่าย บรรยากาศขับรถไถให้เบิ่งเด้อน้องชุกไถก่อนจะไหนเราสิเปลี่ยนน้องชุก นี่แหละทุกคน การไถอีหยังก็ไถหูดบ่ ไถหูดหน้าเราสิลงเปลี่ยนมาเลยเด้อ สำคัญรถไถเราก็เป็นคือกัน เราจะไปเปลี่ยนเครื่องขับรถไถก่อนเนาะ เบิ่งในกว้างเราใส่เครื่องยังบ่ได้เปลี่ยนเครื่อง เพราะว่าลองรถซื่อๆสุก คือบ่ไถให้น่ะ คือบ่ไปไถแต่ผมอ่ะ แม่นหมดบ่ หน้าลายเลยผู้ เบิ่งจักมือแล้วนี่ฮะ นี่แหละ มือเดียว
ไอ้
มือเดียว
โอ้
ถ้าเบิ่งรถมือเดียวนี่ฮะ นี่เนาะทุกคน เราจะไปเปลี่ยนเครื่องไปใส่เสื้อแขนยาวก็เด้อ นี่เนาะทุกคนตะกร้ากำลังให้เฮ็ดแหละเนาะ เราจะไปเปลี่ยนเสื้อแขนยาวก่อน บรรยากาศอยู่บ้านนะ
เอ้า
แปลงหลังก่อน
แปลงร่างเป็นไอ้หนุ่มตัวไทย
มัดดูนี่ เป็นไอ้หนุ่มรถไทยได้นี่จะไปไถนา ไถนา สำนีมือเดียว
<laughs> ก็อยู่ไปไทย
<laughs> มือเดียวแล้ว
โอ้ความแดดว่าให้เบาเนาะ
<laughs> ไถเครื่องหนึ่งได้มื้อ่นี้ฮะ
ไว้อยู่บ ฮะ
เครื่องหนึ่งมื้อนี้มือนี้เครื่องหนึ่งแล้วเลย
<laughs>
<laughs>
คือเด้อเด้
ตะเบิงโลด เรากำลังแปลงหลางเนาะทุกคน แปลงหลางไปไถนา มือทำอิฐ ที่หลายๆหอบปีเนาะหอบบ่ได้ไถนา
จักปีเด้
โปหลายแล้วเนาะ
เป็นชิปเดียว
บ่ฮอด <laughs> บ่ได้หน้าแต่โดนไปก็เด้อ
ไป
เออจำไปเปียเครื่องแล้ว
ไปน้องไปน้ำลาย
กินแล้วเขา
กินแล้ว
นี่เนาะทุกคน เอาสิลงไปไถนาให้เบิ่งเด้อ ชุกไทยก่อนเลย นี่แหละบ้านดีๆติดเฮือนแล้วนะนา อันนี้ก็เฮือน อันนี้แม่นหน้าอยู่นี่ นี่แหละ มีแต่กินมาไถเบิ่งวันนี้ นี่มันสิฮู้รสชาติของการไถนาว่ามันเมื่อยส่ำใด ตอนกินน่ะมันง่ายแต่ตอนมาไถนี่ติ ตอนไถแล้วมันยากเข้าใจบ่ มันบ่ได้ง่ายคือตอนกินได้ไถนาเด้อ มันเมื่อย ไถหาบ่ยากแต่ว่ามันเมื่อย หาเบิ่งเฮาสิไถนาให้เบิ่ง เฮาบ่ได้ไถหลายปีเติบเลย ตั้งแต่เฮายังน้อยๆพู้นนะไป เอาเบิ่งมื้อนี้ คำบ่เหือแตกสะไข่ขาวแตกลังโลดเด้อ นี่ จักหอบเลยบักสุกไถนี่เนาะ นี่ ทางล่างก็เป็นภูผา ทางนี้ก็เป็นบ้านเฮือนนี่มันบอกใกล้ๆกันหนึ่ง ทุกคนเจอกันเฮาสิลงไปเนาะ
<laughs> ขอได้ก่อน
หาก็เกิดมาหาก็เคยเห็นอันนี้เนาะ
ไป บากไทยบากเดียวนี่วะ
หาก็เห็นมันเข้ามาไทยมักเดียว
มันจังเข่าดี ดินแกนกับบ่ยะ
เบิ่งนี่ เห็ดเอาเห็ดเอา
<laughs> เห็ดเอาเนาะ <laughs> ไปติดไป
เห็ดเอง ทางได้มาทางนี้
นี่โอเค
เห็ดเอากี่นี่ลืมเล็ง
<laughs>
ลืมเล็งพี่น้องกี่นี่โอ้ย ใช่
นั่นแหละ นั่นแหละ ว่าเหมือนรถไถ เออ โอเค
โอ้เข้ามาดิ
นะ
บ่เข้าโพดบ่ห้าม
<laughs> มวยถ้าตอกมันเข่าว่ามึงเนี่ย
บ่เข้าบ่
เขาโพดเลยเนาะ เอาไหมฉัน
ข้าวโพดข้าวโพด มันข้าวโพดปั๊บไหม
แล้วตอกตั้งอะไรวะ
โอ้ฮะก็เคยเห็นบักไทยบักเดียว วันนี้มาไทยหน้าเด้ นี่บ่
ใช่แล้ว โอ้เป็นใช่เนาะ
โอ้ยเก่งบักเก่งหนึ่ง
<laughs> อืมโอ้ เอ้า
ต่ำเนาะ
เออ เดี๋ยวนะ <laughs>
มันจะช้ากว่าต้องไทยสองหมัด
เออ มันเข่าโพดเนาะ
เออ
<laughs> นะ โอ้ยก่อยค่อย ไถหน้าเป็นเชย <laughs>
มันเข้าโพด
มันเข้าโพดเลยเนาะอ้ายเนาะ เดี๋ยวไปปั๊บมันอีกไหมไป เบรกก่อน
ทำไมบ่
เออ เปลี่ยน ได้แหละช่าง
ทางล่างเลยอีกบ่
<laughs> เปลี่ยนไปสองไถ
เออวันนี้ใครแน่ เอาท่านนี้ก็เอาบ่
เออซ้ำนี่แหละ
เออ
<laughs> สักเลยเนาะ
ท่านละว่า โอ้ยน้อ
<laughs>
ได้แล้วทุก
เออ
ได้บ่
อืม
น่า
<laughs>
<laughs>
ไอ้คอย ไถหน้าได้มันเดี๋ยวให้ก็จะบ่ได้กินข้าวเนาะไอ้เอาก้อยเนาะ
เออยากแย่งเลยนะฮะ
เออ ไปยากพี่เด้อโอ้โห เด้งเป็นเด้ง
ไถแลนก็ได้
แล่นเลยนะตบเด็กสองเลย เออคักร้ายว่ะเออ อ้ายข่อยไทยเป็นว่ะ
อะไรทุกคนไปถ่ายเอาตอนแล้วเลยดิ
เออ เก่งเธอเด้อ ไหน
นี่แหละทุกคน
ดีใจเมื่อ
ไถนาหามันง่ายแต่ว่ามันเมื่อยเข้าใจบ่
ว่า รักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
มัน เมื่อยมันแดด
รักใจ
น้องน้อยเปลี่ยนนกกินนี่
เกลียดตัว
ไถยังบ่แล้วเปลี่ยนแล้ว
ที่ฝืนหัวใจ
มันเมื่อย
ไม่ได้
เขาจะไปเปลี่ยนมันอีกก่อนบันหนึ่ง เอาอีกให้หนึ่งก่อน
ฉันยอมหยา
เมื่อย มันง่ายแต่มันเมื่อย
เมื่อยเนาะ
บ้านตังลาง เห็นอยู่มันง่ายอยู่ดอกแต่ว่ามันเมื่อยตีเนาะ
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อย
เอาสิลงอีกจักตักหนึ่งไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ห้าก็ได้3ไห้เนาะพอโตบ่เมื่อยเลยนะ
บ่เมื่อยด้วยวะ
ไห้หน้าไทยยากเนาะ
อ้ายอันนั้นอากอยจนมือพงใช่มือ เพิ่นนะ
มือโฟงอันเดียวนี้
ครั้งแรกเดี๋ยวนี้แล้วนะ
นี่มันกำลังโฟง
มันไถยากเพราะว่ามันมีต่อ pherng หลายเนาะ
มันมือแตกเนาะ ไปสิว่าเฮาขี้ข้านก็ช่างเพิ่น
<laughs>
เฮาเป็นตัวของเฮาเองเนาะเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ
นะครับเนาะ
อะไรทุกคน นี่ได้ไถนา
ได้ลมเย็นมาแล้วเนาะฝนตกกระติ่นแหละ
ลงช่วยโพด ลงก็จะจักโมงพอลง10 โมงบ่
8 โมง 9 โมง
บ่สุ
9 โมง
ปะนะตื่นแต่เช้าเด้อ
ไปตื่นแต่เช้าพวกเจ้าอันตื่นสวย
เฮ้ย ตื่นแต่6 โมง ตื่น6 โมงมันก็แดดแล้วช่วงนี้ฮะ เนาะ
อืมต้องยามแลงสิค่ำๆเพราะว่ามันน้ำค่ำ6
ปะโต
4 โมง 5 โมง 6 โมงก็บ่ค่ำ
ทุกคน นี่แหละไถนาเป็นยังบ่พอเลยต้องใช้ความอดทน เพื่อสิได้เข้า
กว่าสิได้เขาแต่ละมิดเนาะไปขายให้พวกจ้ะ
เนาะ ปะโต
1 นาทีโอ้ดิน TikTok
หาก็ได้ 3ไห้ได้เขียดจากโต
มีเขียดลายอยู่ดอก 4-5 ตัว
กี้นี่จะขุบแล้วโอ้ยเมื่อย
ลายบ่
ก็เลยบ่ขุบ
เห็นบ่
แม่บ่เอิ้นข่อย นี่ก็
ตอนนี้พวกเราไทยได้แต่สามไห้สามคน สามคนสามไห้ คนละไห้เนาะทุกคน ไถยากเพราะว่า มันเป็นยังวะ
มันต่อ pherng หลายแล้วก็น้ำบ่หลายปานใด
ป้ายังลายเติบบ่ใช่น่ะจะหอดใช่นี่ฮะ
เอ้ยฮอดแดนหัวนี่
หอดเด่นหัวนี่อ้อมผู้ โอ้มันก็
หลายเติบอยู่
2-3 มื้อไทยกะ มื้อเดียวซะ
คันเฮาไถเด้กันเนาะ
คันเมาหำมื้อเดียวเนาะทุกคน เห็นแล้ว ไทยว่าไทยหน้าบ่เมื่อยเมื่อยเด้อเด้อ เออต้องใช้ความอดทน เบิ่งซื่อๆคือว่าง่ายจับรถไถไปซื่อที่แท้ติมันหนักเนาะ
มันอันนั้น
เฮาก็บ่ได้ไถด้นเลย มันติดหยังก็ขี้ pherng เก่าบ่
pherng เก่ามันหลายหลาย ต่อ pherng เก่าเฮาบ่ได้จูด
นี่แหละใครแต่หน้ากับไก่เฮือนกับผู้ที่มวนนะ ใครอยู่ทางใกล้นี่เมื่อย
หน้าตีนบาทเนาะคันอยู่ไกลนี่3-4ออกบ่ยาก
แม่นบ่คักเนาะ ดีแล้วมีหน้าอยู่ไกลเฮือน กะกำลังหวานแล้ว
หัวลงเหยียบมัน
มาแต่บ้านนี่ผู้แหละนี่มาว่าสิมาแต่ไทยแต่ตอนแรงบ้านนี่ผู้ ซอยม้อย
<laughs>
<laughs>
นอนแล้วส่วนเด่นอยู่เพื่อนเราก็เลยบ่ได้มา
เราขาไก่ให้กินนายดอน แวะปับเราก็เห็ดปับโลนาเสือดไก่โล ศิลาท่านผู้ชมไปแล้วบัดนี้พอแล้ว เอาหนำมันนี่จะดูเสตะกะบ่
จูบมาแต่เซ่เพิ่นแหละมันบ่เวลาตะกะบ่มีน้ำเขาก็จูบ
ได้แต่สามไห้เอ๊ะ สามไห้สามคน
ผู้บ่าวตื่นสวย เบิดสาม
ผู้บ่าวตื่นสวย ศิลา FC ไปเลยได้บัดนี้ ไปหาอาบน้ำ
บ๊ายบายพี่น้อง เดี๋ยวหน้าตีนบะมันลุกสวย <laughs> มันบ่ได้ย่างเนาะ
<laughs>
ลุกขึ้นมาก็เห็นโดดหน้าก็ดิ
สามคนได้สามไห้ก็พอแล้ว